เช้าเช้าโรงเรียนบ่อพลอยราษฎร์รังสรรค์นะ โรงเรียนบ่อพลอย น้องๆป หกใช่ไหม ขึ้นไปขึ้นไปช่วยยกอุปกรณ์ขึ้นไปด้วย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
มาแล้วน้องๆมากันแล้ว
คอยชี้หนทางเดินให้
ดูครับดูความทะเลนของน้องๆฮะดูครับ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ปหกปหกปหก
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
แวบๆเห็นครูปรีชามาแล้วครับ ครูปรีชาไม่เอาเปรียบนักเรียนนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู
<laughs> มาแล้วคุณครูประจำชั้นมาแล้วค้รับ
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
น้องๆเดินครับแต่คุณครูขี่รถนะฮะ
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆโรงเรียนปหกทับสอง
ี ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
นะครับ ผอ. คนใหม่ของโรงเรียนบ่อพลอยก็ผอ.หนิงนะฮะผม
แต่อยู่ในวันที่รู้
สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่กับโรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยราษฎร์รังสรรค์นะครับซึ่งเป็นปีการศึกษาสองห้าหกหกนะครับเรามาถ่ายรูปกันในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
สองห้าหกเจ็ด นะครับ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
เดี๋ยวเราไปรู้จักน้องๆโรงเรียนปหกทับสองกันนะครับ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
นาราวค่ะหญิงค่ะเรียนค่ะ
ดัง
ทุกคน
ใหม่ค่ะ
ๆตะโกนเลย
คือศิษย์
เพชรครับ
ตะโกน
แชมป์ครับ ไอครับ
ตลอดชีวิต
ตะโกนดัง
ไปคิวครับเจโน่ครับ
ของครู
ๆตะโกน
โอ๊ต
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
มังกรครับแม่เกดครับ โอมครับ
ตะโกนเลย
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
กินค่ะมิงค่ะเพลงค่ะค่ะค่ะยาย่า
ดังๆ
รู้ถูกรู้ผิด
ค่ะ น้องฝนค่ะ ชามค่ะการ์ตูนค่ะยิ่งรักค่ะบุญมาครับ
มีชีวิตที่สดใส
เตครับ
โอมครับ
สิ่งนั้นที่ครู
โอมครับ
คุณครูนะครับ
ฝันใฝ่
เกิดครับ
เพื่อเป็นแรงใจ
กาครับ
หนึ่งค่ะตูครับ
ให้คร
มีค่ะแววค่ะ
ู
ยันจ้า
ครับครับ
ว้าวค่ะ
วัดค่ะ
แอลค่ะ วิมค่ะ แววสาวค่ะ
เอ็กหน้าค่ะ
บิวค่ะ
แม่ค่ะ มอสคนน่ารัก
แล้วก็ปิดท้ายด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านผอ.คนใหม่ของโรงเรียนนะครับ
หนิงค่ะ
ทุกคนบายบาย
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
สวัสดีครับ หนูธนพรรู้สึกยังไงบ้างที่เราจะจบการศึกษาแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือที่นี่แล้ว
ก็รู้สึก ดีรู้สึกเสียใจบ้างค่ะ ที่อาจจะต้องไปเรียนที่อีกโรงเรียนหนึ่งแต่ว่าก็ ขอขอบคุณคุณครูที่สอนหนูมาตั้งแต่เด็ก
แล้วคิดถึงคุณครูทุกคนไหม
คิดถึงทุกคนเลย
รักคุณครูไหม
รัก
รักคุณครูใช่ไหม โอเคค่ะ อ้าวน้องชานนท์รู้สึกไงบ้างที่จะจบการศึกษา แล้วไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆกับคุณครูอีกแล้วรู้สึกรู้สึกไงบ้างครับ
เสียใจครับ
เสียใจ คิดแล้วจะกลับมาหาคุณครูไหม
ครับครับ
กลับมาหานะ รักคุณครูไหม
รักครับ
ความภูมิใจ
รักคุณครูโอเค
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ชุดนี้ก็จะเป็น น้องๆปหก
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ทับหนึ่งใช่ไหมคุณครู เป็นน้องๆปหกทับหนึ่งนะครับ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
จะถ่ายรูปกับคุณครูนะฮะ
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
เราไปดูหน้าตาคุณครูโรงเรียนบ่อพลอยนะฮะดูนะ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับที่นี่ ท่านผอ.มาใหม่นะครับ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้
เบื้องหลังการถ่ายทำ
นั่นคือรางวัลให้คร
ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆป หกทับหนึ่งนะครับโรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยราษฎร์รังสรรค์นะครับแล้วก็ท่านครูครูแล้วก็ท่านผอนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักน้องๆกันนะครับตะโกนดัง
ู
แพรวาค่ะ ไฮค่ะ เนยค่ะเอยค่ะ
ๆดังๆ
น่ารักค่ะแพรค่ะ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
เชิญครับ ปั๊มครับ
จากจิต
ตะโกน
เชฟครับ
วิญญาณของคร
กระเชครูับ
ดีมาก
แสงเทียนเพื่อ
ทีมครับ
ดังๆ
ฮัลโหลครับการครับ
การเรียนรู
โต๊ดค้รับ เพชรครับคิวครับ
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
กัปตันครับ
ดัง
กัน
ให้
ๆกัน
ค่ะ
ศิษย์
ครับ
เกลค่ะ
ถึงฝั่ง
กัน
ด้วยแรงหวัง
การ์ตูนค่ะกะตี้ค่ะไออุ่นค่ะหวานค่ะ
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
ค่ะปิ่นค่ะ
ทว่า
คุณเองค่ะปีค่ะแววค่ะจันจ้า
เป็นสุขอยู่ทุกนาที
วาวค่ะ วันค่ะ แอลค่ะ คุณครูครับ แถวสามค่ะ คุณนิดค่ะ บิวค่ะ เม่ค่ะ
ครูแมมมอสครับ
แล้วก็ตบท้ายด้วยตบท้ายด้วยท่านผอ.นะครับ
ความภูมิใจ
อายิ้มค่ะ
ไม่ได้อยู่ใน
ทุกคนจบการศึกษาแล้วบ๊ายบายกันหน่อ
พานไหว้ครู
ย
แต่อยู่ในวันที่รู้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมครูปีชา
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ครูอะไรนะฮะ ครูปีชานะครับโอเคบอกให้อ่าบ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิม วันนี้
กันหน่อยเร็วพร้อมกันนะครับ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
ครับท่านผอบุษรินครับ รู้สึกไงบ้างครับที่น้องๆลูกศิษย์
ตลอดชีวิตของครู
จบการศึกษาในปีนี้ครับ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ค่ะก็ยินดีกับความสำเร็จของนักเรียนทุกๆคนค่ะ
ครับ
ไม่ต้องให้ครูก็ได
แล้วมีโอกาสอยากให้น้องๆกลับมาเยี่ยมเยียนอีกไหมครับ
้ รู้ถูกรู้ผิด
กลับมาได้ค่ะ ตลอดเวลาที่นี่ยินดีต้อนรับ
มีชีวิตที่สดใส
ครับผม
ศิษย์เก่าเสมอค่ะ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผอบุษริน กีบสุขนะครับ ที่ดูแลน้องๆ
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
แล้วก็ซับ สอนน้องๆ ให้เป็นคนดีของทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผอครับ สวัสดีคร
รู้ถูกัรู้ผิด
บ
มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู